สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวบ้านไร่ชายเดฟนะคะ วันนี้กล้วยจะพามา ชมต้นมะเขือของเรานะคะ แล้วก็จะมาแนะวิธีการ ดูแลบำรุงรักษา มะเขือของเรานะคะ ว่าทำอย่างไรให้ดกนะคะ ให้ติดลูกเยอะอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ก็กำลังจะติดนะคะ นี่นะคะ จะเห็นได้ว่าต้นเล็กๆเองนะคะเพื่อนๆ แต่ลูกเขาเยอะมากเลยค่ะ ก็ไม่มีเคล็ดลับอะไรมากมายค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ เห็นได้เลยว่าต้นหนึ่งประมาณ10กว่าลูกได้นะคะ ต้นเล็กๆเองค่ะ ก็กล้วยก็ไม่ได้ทำอะไรมากค่ะเพื่อนๆ ก็หมั่นคอยเด็ดใบพวกนี้ค่ะ ใบพวกนี้เขาออกใบเก๋ๆ แล้วก็ใบที่มันเป็นเพลี้ยที่เพลี้ยไฟเขากินนะคะ ต้องเอาออกค่ะเพื่อนๆ เพื่อที่เขาจะได้ไม่ต้องส่งน้ำเลี้ยงมาเลี้ยงใบพวกนี้ต่อไปเพื่อที่จะให้เพลี้ยมันกินนะคะ ต้องเอาเขาออกค่ะ เพราะว่าเขาก็จะได้มีการแตกยอดออกมาใหม่ แตกยอดใบออกมาใหม่ แล้วก็ได้ส่งสารอาหารไปเลี้ยงดอกบำรุงดอกให้ติดผล ได้เยอะๆนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ จะมีเคล็ด ลับ มาบอกค่ะ กล้วยไม่ได้ใช้อะไรเลยนะคะ ในการฉีดก็จะมีพวก ฮอร์โมนค่ะเพื่อนๆ ฮอร์โมนนะคะ ใช้ฮอร์โมนธรรมดานี่แหละค่ะ ฮอร์โมนไข่จากเพื่อนๆ นี่นะคะ เห็นผลของเขาไหม อุ้ย น่ากินมากเลย <laughs> โอ้ย กรอบกรุบกรับกรุบกรับเลยนะคะเพื่อนๆนี่ ดูละ ก็ใช้ฮอร์โมนไข่ค่ะ ก็สูตรก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ มีกล้วยใช้ไข่4ฟองนะคะ ไข่4ฟอง แล้วก็นมเปรี้ยวขวดหนึ่ง นมเปรี้ยว ดัชมิลก็ได้อะไรก็ได้ บีทาเก้นหรืออะไรก็ได้นะคะเพื่อนๆ 1ขวด แล้วก็คาราบาวแดง 1ขวดนะคะ แล้วก็จะมี ชูรส 2ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 4ช้อนโต๊ะค่ะ เอาทุกอย่างผสมกันเลยนะคะ ผสมเข้าด้วยกันแล้วก็ ผสมเข้าด้วยกันแล้วก็หมักทิ้งไว้นะคะ 3วันค่ะเพื่อนๆ 3วันเราถึงจะเอามาฉีดได้ค่ะ นี่ทำให้ผลดกอย่างนี้เลย Amazing มากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครอยากได้ ผลผลิตที่ดีก็ลองทำดูนะคะ ก้อยลองแล้ว สุดยอดมากนะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะ แค่มาแนะนำสูตรดีๆสำหรับการทำให้มะเขือติดผลดกนะคะเพื่อนๆ นี่ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมและรับฟังนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวสูตรกล้วยจะแปะไว้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายจ้า